รอกะทิแป๊บ
อันนี้ก็คือขั้นตอนวิธีการดูนะครับ นะเขาเรียกการคนนะครับ ก็คือใช้ไม้
ไข่พันก็ 30 โล
นะครับ ใช้ไม้แทงนะฮะแทงเบาๆนะครับ ไม่ต้องคนไม่ต้องแทงแรงนะครับ
สองคนสบาย
อันนี้ก็เริ่ม
30 โลพันหนึ่ง
หนืดแล้วนะฮะหนืด
ไอ้มองก็เก่งนะ
นะครับ ที่รอยด้านหน้านั่นก็คือกะทิ
เริ่มตรงหน่อย
นะคือกะทิ
ตรงนี้
นี่ก็คือกะทินะครับ แทงเบาๆนะครับ แทงเบาๆนี่ก็เป็นสูตรเฉพาะนะครับ สูตรเฉพาะ นะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเรียนหรือว่าติดต่องานนะครับ มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวส่วนเบอร์โทรนั้นจะลิงก์ไว้บริเวณ ด้านล่างนะครับ เป็นเบอร์ของท่านโดยตรง ซึ่งมันอยู่ใน memory ที่ผมเก็บไว้นะฮะ ก็เรียกว่าครูชมนะฮะ ทำขนมหม้อแกงสูตรโบราณ บริเวณหมู่10ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ หรือว่าซอย7นะครับ ซอย7เรียกซอยอะไรนะตั้ม
เหลี่ยมซอย7ผมเหลี่ยมซอย 7ครับ
ปองเหลี่ยมซอย7นะโรงเรียนบ้านปองเหลี่ยมนะครับ แก้ไขนะเป็นโรงเรียนบ้านปองเหลี่ยม
ใกล้
นะครับ ใกล้ นะครับ ซอย7บ้านปองเหลี่ยมนะครับ แวะมาได้เลยสังเกตแทงน้ำนะครับสูง
ติดต่อเรื่องงานได้
นะฮะหรือว่าทางเจ้าภาพนั้นสนใจเอา อาจารย์นั้นไปทำที่ไหนก็ได้นะฮะ รับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ยกเว้นไกลๆนะไกลคือ
<laughs> ไม่ดื่มสุรานะฮะไม่ดื่มสุรานะครับ ไม่ดื่มสุรารับรองนะฮะท่านเจ้าภาพไม่ต้องกลัว ก็เดือดแล้วนะครับนะฮะเดือดแล้วนะครับ
เป็นตัวเลย
เริ่มเป็นตัวแล้วนะครับ เป็นตัวแล้ว
เร็ว
เดี๋ยวตับสองยิ่งเร็ว มา
อันนี้ฮะเดือดแล้วนะครับนี่คือ
เห็นไหมเดือดแล้ว
โฉมหน้านะครับนะฮะหน้าตาหล่อหน้าตาสวยเลยนะครับ เมื่อกี้มีคนแซวนะเดี๋ยวมีคนมาขอนะฮะ
จริงเหรอ
ดูข้างๆนะ
นี่ฮะขึ้นแล้วนะครับ สวยงาม นะครับ
เร็วนะ ทำไมต้องใช้ถาดเป็นเนียมลุงชม
อ้าวมันเร็วไง
ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นาน
มันเร็วมันเร็วมันร้อน
นะครับ
มันร้อนเร็วใช่ไหมครับ
เร็ว
ใช้ถาดทองเหลืองได้ไหมลุงชม
ไม่ได้ ยิ่งถาดใช้แล้วยิ่งเร็วอ่ะ
อ๋อต้องเป็นปีเนียมอย่าง
นะฮะ สำหรับถาดปิ้งนะฮะ ก็เป็น หม้ออลูมิเนียมนะฮะกระถาดอลูมิเนียม นะครับถึงจะดีนะ
หมูไว้ไหนอ่ะ เตรียมจานเนอะ
จะเล่นแล้วเหรอ ไม่ใช่ลมมันพัดมาอย่างนี้ความร้อนอาย ถ้าจะมุนลมมุนไม่เย็น แต่พอเจอ
เดี๋ยวรออีกรอบนึงนะฮะ สูงไปเรื่อยๆ
ประมาณกี่นาทีเปิดทีลุงชม
และแต่เรา มันอยู่ที่เรา
โอ้ประมาณไม่เกินคร่าวๆ
ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ
ไม่มีจุดตายตัว
ว่า ปิ้งครั้งหนึ่งนานเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่า
พิจารณาเอาตัวเอง
ประสบการณ์นะว่ามันเดือดตอนไหนขึ้นตอนไหนนะครับ เราจะได้ทำเป็นช็อตๆไปเรื่อยๆนะครับ นะครับหลังจากที่ใส่ตรงกลางแล้วนะครับเมื่อ ตัวขนมเองเริ่มแห้งแล้วนะเราก็จะมาสุมถ่านบริเวณด้านข้างนะครับ นะบริเวณด้านข้างนะลักษณะแบบนี้นะครับ ดูว่ามันจับตัวเป็นลิ่มนะทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่ง
เดี๋ยวกูไปเอาถ่านบ้านเย็นนง เดี๋ยวจะต่อไว้เลยถ่าน บ้านเย็นนง
นี่ฮะสุมไว้บริเวณด้านข้าง
ตูดไม่ต้องใส่แล้ว
บริเวณตรงก้นนะบริเวณใต้ถาดนะครับไม่ต้องใส่แล้ว สุมบริเวณด้านข้างนะครับ ที่จับตัวเป็นลักษณะเหมือนวุ้นแล้วนะครับ นี่ฮะ คือวิธีการตักนะครับ วันนี้แดดจ้านะฮะไฟแรงนะครับร้อน นะครับ การทำขนมหม้อแกงสูตรโบราณนั้นนะครับคนทำจะต้องใจเย็นมากๆนะครับมีความปราณีตนะครับ ถ้าหากว่าเราใจร้อนรีบใส่ก็ไหม้นะครับ ไหม้ ดังนั้นเวลาการทำขนมหม้อแกงเนี่ยนะครับเขาจะ คนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือว่าคนที่ทำจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะต้อง มีความอดทนพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องใจเย็น แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ก็เราก็อยู่กับธรรมชาติแล้วนะฮะอยู่กับธรรมชาติ เสียงนก นะครับร้องตลอดเวลาส่งเสียงตลอดเวลาบริเวณด้านข้างเราก็มีสวนมะพร้าวนะครับสวนมะพร้าว นะนี่นะครับ นะสำหรับท่านที่ มีโอกาส มาเที่ยวที่ วัด
เข้ามา
นางสาวแล้ว
ท่าไม้
นะหรือวัดท่าไม้แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปวัดหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบืออะไรก็ตามเส้นทางนี้สามารถผ่านได้นะครับ นะแต่ว่าอย่าลืมนะครับแวะมาได้เลยนะครับหลังที่ ไปเที่ยววัดท่าไม้แล้วก็ผ่านมาทางด้านโรงเรียนบ้านปองเหลี่ยมมาดูปองเหลี่ยมสมัย เมื่อ100 กว่าปีนะครับ นะประวัติศาสตร์เป็นอย่างไร นะครับเขามาทำโรงงานน้ำตาลเป็นบ้านโรงเรียนบ้านปองเหลี่ยมนะครับแล้วก็อย่าลืมฮะแวะมานะครับ หาครูบาอาจารย์นะครับบ้านพี่ชมนะในการทำขนมหม้อแกงสูตรโบราณ เหลืออยู่แห่งเดียวครับที่เดียวนะที่เป็นคงอนุรักษ์ไว้สำหรับขนมหม้อแกงสูตรโบราณ นะครับ บ้านปองเหลี่ยมซอย7นะฮะหมู่ที่10ตำบลท่าไม้นะครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ สำหรับนี้ก็คือใบตองนะฮะสำหรับ เป็นผู้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นผู้สำหรับทาถาดนะฮะถาดน้ำมัน
300
เรา
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกถาดหนึ่งนะครับอันนี้ใกล้แล้วนะฮะ
ก็ย่างใหม่ไม่ได้เท่าไหร่หรอก
อันนี้ก็เหลืองแล้วเนี่ย
แต่ถ้ามันทำมันไหม้ถ่านฝนลงมันจบเลย
นิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะไฟออก
สวย
ดีมันไหลมันตกเยอะ แต่พูดถึงไม่น่าจะแล้วล่ะ ไม่เท่าไหร่อะ ถ้ามันมาถึงแล้ว
ไม่ตกก็ไม่เป็นไรดิตั้ม
ใช่ฮะ
กลัวตกก็เลย
ตกก็ไม่ตกก็มากน้อย
อันนี้แห้งแล้ว
แห้งแล้วนะครับ
โอ้งานหวยบินน่ะ ลุงขอ
นี่ดูหน้าตานะครับ
ฝนเทอ่ะ
หอมเจียวนะฮะถ้าใส่แล้วจะต้องทานให้หมดนะฮะภายในประมาณ1 สัปดาห์นะครับ นะอันนี้ไม่มีสารเจือปนไม่มีวัตถุ
ไม่มี
ที่เป็น สารกันบูดนะครับ
ก็เจ้าของงานบอก
อันนี้
ยกไม่ทัน
อันนี้ห้ามนะครับ นะหอมเจียวนี่ ใส่ปุ๊บก็ต้องทานเลยนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะฮะที่ทำขนมหม้อแกงแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบนะครับแล้วการปิ้งการเผาการใส่ไฟบนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ดูไฟวันนี้ฝนก็ใกล้จะตกนะครับสำหรับแอดมินก็ต้อง ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสทำอะไรดีๆแล้วก็จะมา แอดนะฮะตามช่องนี้ให้กับพวกท่านได้รับชมนะครับส่วนสำหรับเบอร์โทร ของครูชมนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งท้ายไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการถ่ายทำนะฮะขอบคุณครูชมนะฮะ น้องเอนะครับแล้วก็ทุกท่านนะฮะที่อยู่บริเวณนี้นะที่ช่วยเหลือกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตับนี้มันเสร็จตับก่อน
นะครับ โอเคครับสวัสดีทุกท่านครับ
มีไม่มีฐานมาถ่ายหน่อย
โอ้โหเนี่ยโคตรสวยคุณผู้ชม
ขนมหม้อแกงแท้ๆนะครับเรามาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับนี่เพิ่งยกลงสดๆนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะฮะ